สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ได้กาแฟสดมานะคะ ก็เราก็ไม่มีเครื่องชงกาแฟสดนะคะ ก็จะลองปั่นแล้วก็ไปชงแบบ ใส่กับ ถุงชงกาแฟดูนะคะการปั่นกาแฟของเราก็เราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้ดูนะคะ ว่าจะปั่นได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็เอาเมล็ดกาแฟใส่ลงไปค่ะ หอมใช่นะคะ อันนี้เป็นกาแฟ คั่วสำเร็จมาแล้วนะคะ แล้วก็ โอเคนะคะ ต้องปั่นนะคะยังไม่แหลกเท่าไหร่โอ้หอมเลยนะคะ นะคะก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ กาแฟสดนะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้นี่ค่ะเพราะเราไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะเราก็จะตักกาแฟที่เรา ปั่นแล้วนะคะมาใส่ถุงผ้า ค่ะ นี่เลยนะคะเสร็จแล้วน้ำที่เราต้มไว้เดือดนะคะเราก็จะปล่อยให้เขา เดือดสักนิดหนึ่งอยู่อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะคะก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะคะที่ให้น้ำเรา ทิ้งไว้ก่อนนะคะจากนั้นก็เทน้ำใส่นะคะไปในถุง แล้วก็กะเอานะคะว่าเราจะเอากาแฟประมาณนี้แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ 3-4 นาทีนะคะเพื่อเป็นการให้กาแฟเราละลายออกมา ในน้ำนะคะ หลังจากที่เราแช่กาแฟเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้กาแฟสดนี่ค่ะเราก็จะมาชง ใส่นมนะคะ ถ่าย นี่ของJUB JANGก็จะใช้ประมาณนี้นะคะอันนั้นเหลือไว้ให้ลูกนะคะ เราก็จะใส่นมข้นอย่างเดียวเหมือนที่เรากินนี่แหละค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยละมุนละมุนละมุนสีน่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หอม หวานมัน อร่อยมากๆเลยค่ะกาแฟสดนะคะเราชงกินแบบไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นมีเครื่องปั่นอย่างเดียวใช้ได้เลยค่ะ